สวัสดีครับผมพบกับหนุ่มพุมดวนนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาปักเบ็ดนะครับ ที่แม่น้ำพุมนวลนะครับ แม่น้ำแห่งชีวิต ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ วันนี้เราจะมีเหยื่อก็คือหนอนทรายนะครับ ขอรอชมกันนะครับ ครับเราก็มาปักเบ็ดนะครับ เกี่ยวด้วยไส้เดือนนะครับ นี่ก็มีไส้เดือนและหนอนทรายนะครับ เป็นเหยื่อของเรานะครับ ชมบรรยากาศนะครับ เกี่ยวด้วยไส้เดือนนะครับ เราก็วางเบ็ดลงไปนะครับ วางให้พ้นสายตาโจรนะครับ ลมเย็นๆนะครับ ข้างคลองครับ ตานี้ก็เกี่ยวด้วย อะไรครับ หนอนทรายนะครับ หนอนทรายแล้วก็ไปเอามาจากต้นปาล์มที่ตายแล้วนะครับ ก็จะมีหนอนทราย อาศัยอยู่นะครับ เกิดลูกอยู่ในนั้นแหละ ดูครับหนอนทรายตัวใหญ่นะครับ อ๋อครับเห็นแล้วครับ ปักไปนะครับ ไม่ละเมื่ออันนี้ อ๋อครับไปดูอันต่อไปนะครับ ปักไปเรื่อยๆนะครับ พอเราดู จนกว่าจะปักเสร็จนะครับ อ๋อครับปักไปเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้จะมีตาน้ำอยู่นะครับ เป็นน้ำไหลมานะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับเมื่อมันมืดแล้วอ๋อมีเด็กเปิดไฟให้ดูครับ ตรงนี้ครับเป็นตาน้ำนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ผมก็ปักไปเรื่อยๆนะครับ บรรยากาศก็เงียบสงบนะครับริมคลองครับไม่เหมือนอยู่ในผับนะครับมีเสียงดังครับรบกวนนะครับ ปักไปครับ เดี๋ยวเราดูตอนปักเสร็จทีเดียวเลยนะครับ เพราะว่ามืดแล้วต้องช่วยพายเรือด้วยครับ มาสองคนครับลำบากครับ เราดูกันนะครับ นี่ครับปักเบ็ดเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนมาเก็บเบ็ดนะครับ มาดูครับอีกทีนะครับตอนจะเก็บเบ็ดนะครับ ครับตอนนี้นะครับก็ได้เวลาเก็บเบ็ดนะครับ ได้เวลาดูเบ็ดแล้วนะครับ นี่ก็เป็นเวลา 9:30นะครับ ก็มาดูกันครับ เอาครับเรามาดูเบ็ดกันแล้วครับ ครับ ผลงานครับปลากระเยงครับ เอาครับดูคันต่อไปครับ มาดูกันครับคันต่อไปครับ โอ้ครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ มีลุ้นครับมีลุ้นครับ มาดูครับนะครับข้างหน้ามีลุ้นอีกแล้วครับ โอ้ครับเพื่อนๆครับ เชิญดูนะครับ มีลุ้นนะครับมีลุ้นนะครับ ดูนะครับ ว่าเป็นปลาเลยนะครับ เป็นปลาตะเพียนหางแดงนะครับ ตอนนี้เรามี3เต็มแล้วนะครับ ดูกันต่อครับ เรามี3เต็มแล้วนะครับ มันเป็นอีกข้างในมีเลยไหม ข้างในมีอีกนะครับ นี่เราก็ได้เกี่ยวโนนทรายไว้อีกนะครับ โอ้ครับดูกันต่อข้างหน้าครับเชิญดูครับ นะครับสรุปนะครับวันนี้ได้มา3เต็มนะครับ เป็นปลาตะเพียนนะครับ2ตัวครับ เป็นปลากระยง1ตัวครับ โอ้ถือว่าวันนี้ก็ใช้ได้ครับ ดูนะครับปลาตะเพียนก็ไซส์ขนาดฝ่ามือนะครับ ก็ถือว่าดีเลยครับ ดูครับก็นะครับผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ